สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับผม บรรยากาศดีมากเลยครับ แต่ว่าทีมงานนี้ เอา มีรถติดครับ ไม่ดีเหมือนบรรยากาศเลย มี FC ครับผมรายงานมาบอกว่าทีมงาน บินทิกะเศรษฐีครับผม รถแบ็คโฮครับผมติด หลายวันแล้วครับ เอายังไม่ขึ้นนะครับผม ดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวก็เลยอาสาพาพี่น้องมาชมซะหน่อยครับ ว่ามันเป็นรุ่นไหน ติดยังไงครับ โอ้ดูฝายน้ำล้นครับ ดูมากับใครครับวันนี้ กับเจแว่นครับ มากับ พอดีวันนี้งานวันบุญ
เลยมาเลย
ทำบุญตักบาตรยังไม่ได้ตักบาตรครับผมทำบุญเสร็จก็ เลยมาครับ ช่วงเที่ยงๆไม่มีอะไรทำครับ บอกว่า2 คันแล้วเอาไม่ขึ้นนะครับ ไปย่างไปทดลอง เขาต้องลุยไปเลยบ่
ถอดเกิบด้วยนี่
เขาต้องเปียกดินี่
เปียกเปียกแบบ
ฮะ
นี้
เป็นเดารถลงมาล่างดีเถอะวะ
มันสิลงไม่ได้
ฮะ
เอาลุยอยู่แล้ว ถอดเบิดพี่น้องถอดเบิด
เออ เป็นเอารถมาล่างดีเถอะวะ
บ่เหลือ
รถมาจอดตรงนี้นี่ล้าง ดีโคตร
อืม ใช่ค่ะ เห็นไหม
ฮะ
ว่าขาเห็นไหม ว่ามันลื่นนะ
เลื่อนปะ
บ่ มันก็ลื่นแน่นิดหน่อยมันสิแบบ
ต้องถอดรองเท้ามันมาเนี่ย
ถอดก็ได้บ่ถอดก็ได้
ฮะ
บ่ถอดก็เปียก มันสิถือให้
ถือให้หน่อย
กินข้าวพร้อม คันสั่นมันก็บ่มีค่าคือเก่า
เอา
สบายพี่น้อง ข้อยมักจั่งซี้ล่ะข้อยมักเล่นน้ำ
ฮะ
ข้อยมักเล่นน้ำพาข้อยมาเล่นน้ำเฉยว่ะ ชอบสุดก็เล่นน้ำนี่แหละ
ให้เจแว่น ถือรองเท้าให้ครับ โอ้หมื่นตัวเนี่ย
ข้อยมารับจ้างซุปเปอร์ยาวเด้ หารับจ้างซุปเปอร์ยาวเด้อ
ป๊าดอากาศไหมโคตรดีเลย ป๊าดดาวรถลงมาล่างดีเถอะคุณ เนี่ย
มันบ่น้อยลง
มันจะขึ้นได้ไหม ขึ้นได้อยู่นะซัมเนี่ย
เพราะว่าเพิ่นลงดูอยู่เด้
เออ
บ่ห้อยยางรถแม่ดำๆ ดีพี่น้อง บ้านเฮาคือมีจั่งซี้มีจั่งซี้หนุ่มสาวเยอะเด้นี่ แม่นบ่
บ้านเฮาน่าเฮ็ดแบบนี้เนาะ เฮ็ดฝายน้ำล้นแบบนี้ไหม
ฝายชะลอน้ำ ฝายชะลอน้ำ สาวก็มานั่งเต็มหมดแล้วสาวสาว
โอ้ระวังลื่นนะครับ พี่น้องท่านผู้ชมที่จะมาก็ระวังลื่นด้วยครับตรงนี้ <laughs> บ้านวังป่าป้อมครับ อำเภอตำบลวังป่าป้อม อำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำพูครับ ดูท่าน่าจะเป็นโกเบโก้ Mark 5ครับที่ติดอยู่ข้างล่างนะครับ
สบาย
<laughs>
อยู่ได้ทั้งวัน อยู่กับน้ำนี่อยู่ได้ทั้งวัน
อยู่หน้าของมาเล่นได้เทีย
ก็มีเวลาไปเนาะ
อย่าลืมใส่แมสกันด้วยนะครับ ยางเย็นวะครับยางเย็นวะ <laughs> สบาย ฮะ ว้าย มีอีกบ่มีอีกบ่ <laughs>
เด็กที่เห็นบ่
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนครับ ครับมีอยู่ครับมีอยู่
มันอยู่ในรถ
ครับผม
หลาย
เป็นจังไดมาจังไดก่อน ฮะ
ลูกลูกนะครับลูก
ฮะ
ไม่ได้ส่งข่าวด้วย
ข้าวเนาะ
<laughs>
อย่าสันเดี๋ยว
ป๊าดโถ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 
ยังไงเลยครับ
ลิฟเบิดเลยตัวนี้ โอ้ เลี้ยงปูแล้วมาครับมื้อนี้
แม่นครับ
จักมือแล้วอ่ะ
สาม
2 มื้อแล้วครับมื้อนี้มื้อที่3ครับ
มื้อนี้มื้อที่3ยังมาทันขึ้นแม่นบ่ ล่องทุกวิถีทางแล้ววะติ เดี๋ยว พาพี่น้องไปโอ้โทษนะครับโทษเด้อเนี่ย
ครับผม
เจ้าแท้ๆก็มีนั่งเตียงอยู่ล่ะ
แมน โอ้อาการหนักครับงานนี้ หนักครับ จำลิฟ โอ้เจอแบบนี้น่าสงสารนะครับ เป็นยังไงมายังไง เขาลงมาหรือว่ามันถลายลงหรือว่ายังไง โคมาสุครับผม PC 200 รุ่น 7 ครับ 130 ครับผม ฮิตาชิ ZX ครับ มาช่วย เอ๊ะ มันประมาณ200ดินี่120นะ เฮ้ย ไม่ใช่ครับ <laughs> เป็น200ครับ จมแบบนี้เรา <laughs> มองแทบไม่รู้เลยว่ามันเป็นรุ่น120หรือว่า200 <laughs> แต่ว่ามันเป็น200ครับ จะมองว่ามันเล็กครับผม แต่ว่ามันไม่เล็กครับเนี่ย มันจมครับ แต่ว่า ZX นั้นเป็น130ครับ ไกลจากบ้านผม มาถึงตรงนี้ก็50 กิโลได้ครับ50
สตาร์ทเครื่องได้บ่
ฮะ
สตาร์ทเครื่องได้บ่
เบิ้งหลีกทางเบิ้ง เอาแนวไปสูบน้ำมันมาครับเนี่ย
ครับผมสูบน้ำออกจากรถก่อนครับไฟติดเชียงได้นี่
อ๋อ
เดี๋ยวไฟยีช็อตครับ
เดี๋ยวนี้มันติดเชียงมาท่านใดบ่
พอดีอยู่หน้ารถมันเป็นกองพร้อมอยู่ครับน้ำมันยี่ห้อกองพร้อมแล้วผมยันไฟช็อตครั้บ
โอ ครับครับแมนแมน ไปยังไดมาจังไดก่อน เราลงลืออิหยังไปบ่
เรือฟ้าครับลงเราลงเรือฟ้า
โอ้ ครับสวัสดีครับ
ช่องไหนนะครับ
ดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาว
ครับ
ดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาว เอา กำลังคอยดินแห้งลงมาครับ 200อยู่ข้างบนครับ130นะครับอยู่ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวรถลงมาสูบน้ำก่อนนะครับ โอ้ สงสัยจะได้เครื่องสูบน้ำแบบ นี้ครับผม เป็นรถไถครับ คุณหลีกทางเขา คุณคนสีมา รถมันกว้างได้หลีกเพิ่นเด้อ อย่าบอก อ๋อ โอ้ ดินก้อนกี่ไถไงเลย <laughs> ตั้งเครื่องสูบน้ำครับ โอ้ น่าสงสารมากครับ SK 200 Mark 5ครับ กลัวน้ำมันจะ ขึ้นมาถึง กล่องครับผม กล่องไฟฟ้าครับ
เดี๋ยวคุณมิโตโมะกำลังมา
เอาซุมิโตโมะก็มาอีกบ่
ครับ กำลังเดินทางมา
เดินมาแต่พุ่นบ่
มาแต่โคราชครับโคราช
โอ้เดี๋ยว วัน
หมุนล้อมานะหมุนล้อมามันไหล
มันเป็นแท็กกว้างหรือแท็กแคบเนี่ย
แท็กกว้างครับ
ใบกว้างกันปะ กระดกตัวเจ้าของมาขึ้นเล่นมา
พอครับ
ติดเลยแนนติ๊กเล่นมา
มันไม่มีครับมันเป็นเลนมาเลยครับ
โอ้เขาจกลงไปมันรีบลงไปเลย
เนียนครับเพราะว่า โอ้สร้างหายเป็นตูแล้วครับสร้างลงไป
ฮะ
สร้างลงไปหายเป็นตูไปแล้ว
หมายความว่าสั่ง
มันมีอย่างเลยแม่ครัวกันนั่นจิ้มไปเครื่อง
โอ้
มันมีอย่างเลยข้างล่าง
เด้อ
ไม่ได้ขี่กันเท่านั้นเลย
ไม่ต้นไม้ก็ว่ามีเห็นมาแถวเนี่ย หนักอยู่ครับงานนี้หนักอยู่ ช่วยกันครับ รถก็เป็นรถในทีมงานเดียวกันนะครับผมก็ ช่วยกัน วิวสวยมากเลย เนาะ เดี๋ยวคลิปนี้พอไว้เพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวติดตามชมคลิปต่อไป ครับ ว่าจะขึ้นได้ไหมครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ